ตำบลแช่ช้างมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มด้านทิศใต้ของแม่น้ำแม่ออน และมีคลองชลประทานตัดผ่านในเขตพื้นที่สองสาย จึงทำให้มีน้ำใช้พอสมควร และมีแหล่งน้ำทางการเกษตรที่สำคัญ ประกอบด้วยชลประทานแม่กวง และน้ำแม่ออน ลักษณะดินของตำบลแช่ช้าง อยู่ในกลุ่มดินที่ 22 จำนวน 312 ไร่ โดยมีกลุ่มดินชุดที่ 5 เป็นกลุ่มชุดดินส่วนใหญ่ของตำบลแช่ช้าง ตำบลแช่ช้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ปลูกข้าวจำนวน 7,256 ไร่ ซึ่งถือเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของชุมชน มีการเพาะปลูกข้าวเหนียวพันธุ์สันป่าตอง 1 ซึ่งเป็นสายพันธุ์ข้าวหลัก มีการเพาะปลูกข้าวจำนวน 2 ครั้งต่อปี โดยทำการเพาะปลูกข้าวนาปีในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม และฤดูกาลข้าวนาปรังในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ ผลผลิตข้าวเข้าสู่ตลาดเป็นจำนวนมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นช่วงที่ราคาข้าวค่อนข้างตกต่ำ ประกอบกับการลงทุนโดยใช้ปุ๋ยเคมีในการเพาะปลูก และการใช้สารเคมีในการจัดการศัตรูพืช อีกทั้งปัจจุบันราคาปัจจัยการผลิตดังกล่าวมีราคาสูงขึ้น จากปัญหาดังกล่าว เกษตรกรผู้ปลูกข้าวตำบลแช่ช้าง อำเภอสันกำแพง จึงได้รวมกลุ่มเกษตรกรเพื่อผลิตข้าวคุณภาพ และลดต้นทุนการผลิตข้าว ภายใต้การสนับสนุนของภาครัฐ ปี พ.ศ. 2563 ตำบลแช่ช้าง อำเภอสันกำแพง ได้รับโครงการเกษตรแปลงใหญ่ ชื่อว่า กลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวตำบลแช่ช้าง ปัจจุบัน กลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวตำบลแช่ช้าง มีสมาชิกทั้งหมด 167 ราย มีพื้นที่ปลูกข้าวของสมาชิกทั้งหมด 2,107 ไร่ ทางกลุ่มสมาชิกได้ร่วมกันดำเนินการผลิตข้าวให้มีคุณภาพ และลดต้นทุนการผลิตลง และสมาชิกกลุ่มทุกรายยังได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าผลผลิตจากเกษตรกรในกลุ่มมีคุณภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภค ต่อมาสำนักงานเกษตรอำเภอสันกำแพง ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแช่ช้าง เพื่อบริการให้ความรู้เกี่ยวกับดินและปุ๋ย การวิเคราะห์ดิน บริการปุ๋ยสั่งตัดให้แก่สมาชิก ศดปช.แช่ช้าง และสมาชิกกลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวตำบลแช่ช้าง เพื่อส่งเสริมการลดต้นทุน การเพิ่มผลผลิตข้าว โดยมีคณะกรรมการ ศดปช.แช่ช้าง บริหารการดำเนินการของกลุ่ม ที่ตั้งกลุ่มเลขที่ 12/2 หมู่ที่ 3 ตำบลแช่ช้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ภายในบริเวณวัดป่าเปา ติดกับวัดป่าเปา ตำบลแช่ช้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ องค์ประกอบด้านสมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนแช่ช้าง คณะกรรมการและสมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนแช่ช้าง จำนวนทั้งสิ้น 30 ราย โดยมีนายพรภิรมย์ สองแก้ว เป็นประธาน รองประธาน นายล้วน ขาวแสง รองประธาน นางดวงจิต วันถา เหรัญญิก นายมนัส อินตาพรหม เลขานุการ นายประสงค์ ใจปิน และประชาสัมพันธ์ นายสำเริงชัย บัวแย้ม และมีที่ปรึกษาจำนวน 3 ท่าน ได้แก่ นายบุญมี สุรินตะ ประธานกลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวแช่ช้าง นางสาวพรสุดา ปัญญานิน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และนายอธิพันธ์ สร้อยยานะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ การนำเทคโนโลยีไปปฏิบัติ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแช่ช้าง ได้ดำเนินการตรวจวิเคราะห์ดินของสมาชิก ศดปช. และสมาชิกแปลงใหญ่ทั้งหมดจำนวน 272 ราย และได้ส่งเสริมให้สมาชิกกลุ่ม ศดปช. ตำบลแช่ช้าง ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินทั้งสิ้น 30 ราย คิดเป็นร้อยละ 100 โดยเนื้อดินทั้งหมดเป็นชุดดินหางดง ซึ่งเป็นดินร่วนเหนียว สมาชิกได้มีการนำเทคโนโลยีไปปฏิบัติ เช่น การวิเคราะห์ธาตุอาหารในดิน เพื่อทราบปริมาณปุ๋ยที่ต้องการใช้ การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ผสมตามสูตรที่เกษตรกรต้องการ และผสมปุ๋ยใช้เอง เป็นปุ๋ยสูตรต่างๆ ของแปลงสมาชิก การปลูกปอเทืองเพื่อใช้เป็นปุ๋ยพืชสด การทำปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ ซึ่งวิธีการดังกล่าวสามารถลดต้นทุนในการผลิตได้ร้อยละ 20 การนำเทคโนโลยีไปปฏิบัติ 1. การนำเทคโนโลยีตัดใบข้าวมาทดลองใช้ในนาข้าว 2. เกษตรกรรมแม่นยำสูง 3. เกษตรกรมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม การใช้เครื่องจักรกลสมัยใหม่ในการพัฒนาการผลิต การนำโดรนมาใช้ในการจัดการศัตรูพืช การพ่นสารเคมี การให้ปุ๋ยน้ำ และฮอร์โมนพืช องค์ประกอบด้านการบริการ การตรวจวิเคราะห์ดินพร้อมคำแนะนำ บริการตรวจวิเคราะห์ดินให้แก่สมาชิก การบริการให้คำแนะนำการจัดการดินและปุ๋ย รวมถึงการตรวจวิเคราะห์ดินให้กับเกษตรกรที่ไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่ม นอกจากนี้ยังจัดหาแม่ปุ๋ยให้กับสมาชิก ศดปช. ตำบลแช่ช้าง การบริหารจัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแช่ช้าง 1. มีทีมปฏิบัติการที่เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ได้แก่ ทีมตรวจวิเคราะห์ดิน ทีมให้คำแนะนำการจัดการดินและปุ๋ย ทีมให้บริการผสมปุ๋ย และทีมเก็บตัวอย่างดิน 2. การประชุมหรือการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่สมาชิก สมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแช่ช้าง มีการจัดการประชุมใหญ่ทั้งก่อน ระหว่างปีงบประมาณ และสิ้นสุดปีงบประมาณ เพื่อแจ้งวิธีการทำงาน ปรึกษาปัญหาและแนวทางแก้ไขต่างๆ รวมทั้งการออมเงินหุ้น การชี้แจงรายละเอียดการเบิกจ่ายเงินของกลุ่ม ซึ่งมีการแจ้งให้สมาชิกกลุ่มทราบทุกครั้ง และยังมีการประชุมคณะกรรมการศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแช่ช้างเดือนละ 1 ครั้ง 3. เงินหมุนเวียนกลุ่ม ปัจจุบัน ศดปช.ตำบลแช่ช้าง มีเงินหมุนเวียนกลุ่มทั้งสิ้น 119,000 บาท เพื่อใช้ในการบริหารจัดการกลุ่ม 4. การสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ในการยกระดับการดำเนินกิจกรรม อาทิเช่น สำนักงานเกษตรอำเภอสันกำแพง สำนักงานพัฒนาที่ดินเชียงใหม่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาสันกำแพง และทางกลุ่ม ศดปช.ตำบลแช่ช้าง ได้รับการอนุญาตให้ขายปุ๋ยจากกรมวิชาการเกษตร สุดท้ายนี้ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแช่ช้าง ขอขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุน และยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนากลุ่ม และให้บริการแก่เกษตรกรทุกท่านค่ะ